พุทธธรรมสำหรับนักบวช ในเช้าของวันที่เก้า เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้าพระพุทธเจ้า ที่เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าทูลถาม ถึงศีลของภิกษุ ในระดับที่สี่ คือ อาบัติ นิสสัคคิยปาจิตตีย์ ข้าพระพุทธเจ้า เมื่อได้เข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้ว จึงได้กราบนอบน้อมทูลถาม ดังนี้ว่า กราบนอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าค่ะ วันนี้ลูก จะทูลถามถึงศีล อาบัติ นิสสัคคิยปาจิตตีย์ ว่าเป็น อาบัติ อะไรแบบไหน แล้วเราต้อง รักษาเพื่ออะไร ถ้าทำผิดแล้ว ต้องทำยังไง ทำไมจึงบัญญัติเอาไว้ มาเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตาด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย อาบัติในระดับที่สี่นี้ ถือเป็นอาบัติ ที่ก็ไม่ได้มี ความผิด อะไรมากมาย เพียงแต่ เป็นสิ่งที่ภิกษุ ผู้ออกบวชแล้ว ไม่ควรทำลูกเอ๋ย ทำไมจึงไม่ควรทำ ก็เพราะว่า มันยังเป็นสิ่ง ที่จะประกอบ กิเลสเอาไว้ คือความ หลง ความรัก ความโลภและความโกรธ จึงเป็นสิ่งที่ภิกษุ ไม่ควรทำ เพื่อจะได้ห่างไกล จากกิเลส และตัณหา ความผิดเหล่านี้ ได้บัญญัติขึ้นไว้ ก็เพื่อ นักบวชทั้งหลาย จะได้ไม่วุ่นวาย อยู่กับเรื่องของบาตร จีวร และอย่างสมัยแต่ก่อน ก็จะมีเรื่องของไหม มาเกี่ยวข้องด้วย จะได้ตัดปัญหา วุ่นวาย ที่อยู่ด้วยอยู่ร่วมกัน จะได้ตัดปัญหา การสั่งสม สิ่งของเข้าของ เกินความจำเป็นใช้ จะได้ตัดความโลภทิ้งไป จะได้ตัดความยึดติด ยึดในของของตนและตัวตนของตน ชีวิต ที่เป็นนักบวชนั้น ก็จะได้เรียบง่าย ไม่ต้องวุ่นวายนักหนา ไงลูก เพราะว่านักบวช คือผู้อยู่ง่ายกินง่าย เป็นผู้ละความปรุงแต่ง เป็นผู้ละความโลภ ลูกเอ๋ย ศีล ในระดับที่สี่นี้ จึงตั้ง ขึ้นมาบัญญัติไว้ เพื่อให้ภิกษุทั้งหลาย จะได้ อยู่อย่างสงบ เป็นสุขสบาย และเรียบง่ายลูก
สาธุเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำผิดศีล ที่ถูกบัญญัติ ในอาบัตินิสสัคคิยปาจิตตีย์ เราจะต้องทำยังไงล่ะเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ่ย ถ้าเกิดว่าเรา ทำผิดศีล ในระดับ ที่สี่คือ นิสสัคคิยปาจิตตีย์นั้น เราก็ควรที่จะพิจารณาดู ว่าผิดข้อไหน มีอะไรที่ซ่อนอยู่ในความผิดนั้นเช่น ถ้าเกิดเป็นข้อที่หนึ่ง ที่เก็บจีวร ที่เกินความจำเป็นที่เราจะใช้ นานเกินสิบวัน มันคือการสั่งสม เข้าของ เกิดความโลภ กับตัวของตนเอง เมื่อมีเข้าของ ที่หวง ที่ห่วงมากมาย ก็จะทำให้ตน ว้าวุ่นวุ่นวายอยู่กับการเก็บ การรักษา ห่วงเข้าห่วงของจะไปไหนก็กลัว จะหาย เราก็ลองพิจารณาดูสิลูก ว่าเรา ทำผิดข้อไหน ข้อที่หนึ่ง ผิดด้วยการเก็บจีวร เกินความจำเป็นใช้นานเกินสิบวัน เราก็ต้องปลงอาบัติแก้อาบัติโดยการ สละคืนเสียด้วยจีวรนั้น ให้แก่ภิกษุรูปอื่นที่ เขาไม่มีใช้ ที่เขาขาดสน หรือว่าสละเป็นของส่วนกลาง เพื่อที่จะเก็บเอาไว้ในส่วนกลางที่ไม่ใช่ ของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเผื่อว่ามีใครจำเป็นใช้ หรือว่ามีภิกษุมาบวชใหม่ ก็ สละออกจากเราไปเสีย สละ ออกจาก กายจากความยึดติดภายนอก สละจีวรออกจากเราไปแล้ว ก็ต้องตรวจดู สภาวะจิตใจของเราด้วย ว่าจิตใจของเรา สละออกแล้วหรือยัง ถ้าเกิดว่า ได้สละออกแล้ว นั่น ก็ถึงค่อยปลงอาบัติ เมื่อปลงอาบัติแล้ว เราก็ถือว่า เราคืนความบริสุทธิ์ ให้กับศีล ที่ตนรักษาให้กับตน ที่รักษาศีล อย่างบริสุทธิ์โลก แต่ถ้าเกิดว่าเรานั้น สละคืนด้วยสิ่งของเข้าของแล้ว แต่จิตใจยังยึดติดอยู่ ก็จะเป็นการปลงอาบัติที่ไม่สำเร็จ ในความเป็นจริงลูก การปลงอาบัตินะลูก เราอย่ามองแค่เพียงเปลือกภายนอกสิ่งภายนอก ว่าฉันได้สละแล้ว ฉันได้ปลงอาบัติแล้ว เราต้องดู ให้ลึกในจิตใจ ของเราด้วยลูก ว่าเรานั้น กระทำ สิ่งนี้ไปแล้วสำนึกในความผิดหรือเปล่า ผิด คือการ ละเมิดข้อบัญญัติที่เราตั้งใจไว้ว่า จะปฏิบัติตาม ผิดคือการเป็นภิกษุแล้ว ยังปล่อยให้ตนนั้น จมอยู่กับธาตุของความโลภหลงในสิ่งของเข้าของอยู่ ลูกเอ๋ย เราต้องพิจารณาเช่นนี้ด้วยลูก
สาธุเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าค่ะ นิสสัคคิยปาจิตตีย์ เป็นอาบัติที่ต้องสละสิ่งของว่าด้วยเรื่อง จีวรไหมและบาตร มีทั้งหมดสามสิบข้อพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ ได้ทรงเมตตาชี้ทางข้อที่หนึ่งไปแล้ว ฉะนั้นลูกจะขอทูลถามพระองค์ข้อต่อไปคือข้อที่สอง เลยมาพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย เป็นข้อยกสมมุติเฉยๆละลูก เริ่มใหม่ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งดูสิ
สาธุเจ้าค่ะ ศีลข้อที่ยี่สิบของภิกษุแต่เป็นข้อที่หนึ่ง ของอาบัตินิสสัคคิยปาจิตตีย์ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า เก็บจีวรที่เกินความจำเป็นใช้ไว้นานเกินสิบวันพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย การเก็บ เราก็ต้องพิจารณาดูให้ดี ไม่ใช่แต่เฉพาะ จีวรละลูก ถ้าเราอยากเป็น นักบวช ที่ประพฤติดีปฏิบัติดี ละความโลภได้ เราควรพิจารณาทุกสิ่ง ที่อยู่รอบกายเรารอบตัวเรา สิ่งไหน ที่เกินความจำเป็นบ้าง แล้วเก็บสั่งสมเอาไว้ จนทำให้รู้สึก เกิดความโลภ เราต้องสละออกไปลูก การประพฤติเช่นนี้ ไม่ควรทำลูกเอ๋ย การเก็บในณที่นี้ ไม่ใช่ว่าเก็บ เป็นของส่วนรวมก็ผิดถ้าเราเป็นคนเก็บ ไม่ใช่อย่างนั้นลูก หมายถึง เป็นการเก็บที่เราเฉพาะเจาะจงว่า เราจะเก็บ ไตรจีวรนี้ เอาไว้เผื่อใช้ในวันข้างหน้า เผื่อจีวรของเรานั้น สูญหายขาดไปเก่าไป เราจะได้ใช้คือเก็บไว้เพื่อเรานะลูกเพื่อตัวของบุคคลนะลูก มันก็จะผิดลูกเอ๋ย ฉะนั้นถ้าเกิดเก็บไว้ ใน ที่ที่เป็นของส่วนรวมหรือเราจะเป็นคนเก็บ แต่ว่าเก็บเพื่อรักษาไว้ส่วนรวม หมายถึงมีหน้าที่ดูแลของส่วนรวม เราไม่ได้เก็บไว้เพื่อตัวของเรา เกินความจำเป็นที่เราจะต้องใช้ ก็ไม่ผิดอะไรลูก นักบวช ควรพิจารณาให้ดี ละวาง ความโลภทั้งหลายลูก แล้วลูกนั้นจะเป็นผู้อยู่ง่าย จะเป็นผู้สะดวกสบาย จะเป็นผู้สงบ ไม่ว้าวุ่นยุ่งเหยิง วุ่นวายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆลูกเอ๋ย
สาธุเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา ศีลข้อที่ยี่สิบเอ็ด ของภิกษุแต่เป็นข้อสอง ของอาบัตินิสสัคคิยปาจิตตีย์ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า อยู่โดยปราศจากจีวรแม้แต่ คืนเดียว บัญญัติไว้เช่นนี้นะเจ้าค่ะ หมายถึงว่ายังไงเหรอเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย อยู่โดยปราศจาก ไตรจีวร แม้เพียงหนึ่งคืน ก็คือภิกษุ ที่ไม่มีผ้า ของภิกษุหรือของสงฆ์ แม้แต่สักชิ้นเดียวคลุมกายเอาไว้ นอนล่อนจ้อน หรือปล่อยตัวให้ เป็นชีเปลือย ที่ ไม่สวมไม่ใส่เสื้อผ้าอย่างนั้นนะลูกไม่ควรทำ เพราะเราคือ ภิกษุ เราคือ องค์ที่สามขององค์พระรัตนตรัย เราจึงควรประพฤติให้เหมาะ ให้งดงาม ให้ดี ไม่ว่าจะต่อหน้าผู้อื่น หรือว่าลับหลังผู้อื่นก็ตาม ลูกเอ๋ย อย่าพากันลืมนะลูก ความเป็นสงฆ์นั้น เป็นที่พึ่งให้กับมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย สรรพจิตวิญญาณทั้งหลาย ฉะนั้นไม่ว่าเราอยู่ในที่ไหน เราจะรู้ได้ยังไงล่ะลูก ว่าไม่มีดวงจิตสักดวงหนึ่งเลย ที่มองเห็นเรา บางทีมนุษย์ไม่เห็น เทวดาก็อาจจะเห็น มนุษย์ไม่ได้มาเฝ้าฟังธรรม เทวดาก็อาจจะมาเฝ้าฟังธรรม แล้วถ้าเกิดว่าเรา ประพฤติตนโดยการ ปล่อยตน ให้ทำตัวไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะยามนอนหรือตื่นก็ตาม มันก็จะเป็นการ ทำตัวไม่สวยไม่งามไม่เหมาะ ในความเป็นสงฆ์ละลูก ฉะนั้น ต้องแต่งกาย ให้สุภาพเรียบร้อย อยู่ตลอดเวลาลูก ไม่ควรปล่อยตัวปล่อยตน ทิ้งตัวทิ้งตนไม่รักษาไตรจีวรคุมกายไว้ และยังมีเหตุผล อีกหลายๆอย่างก็คือ ถ้าเกิดว่านอน โดยปราศจากจีวรหรืออยู่ โดยปราศจากจีวร คือไม่มีผ้าของไตรจีวรเลย แม้สักผืนหนึ่งนั้น อาจจะทำให้ตน ปรุงแต่ง ไปในเรื่องของเชื้อราคะ อาจจะทำให้ หมู่มารที่จะเข้ามาแฝงจิตแฝงใจ ไปในทางของความลุ่มหลงในกามอารมณ์เกิดขึ้น ลูกเอ๋ย ฉะนั้นภิกษุควรมีสติอยู่เสมอ ควรระลึกนึกถึง ตนว่าตนเป็นภิกษุอยู่เสมอ แม้ยามนอน ก็เลยไม่ควรนอนแบบปราศจากไตรจีวรแม้สักชิ้น ลูกเอ๋ย เรานั้นเป็นผู้ ที่ประเสริฐแล้ว เพราะเป็น องค์ที่สามของ องค์พระพุทธ องค์พระธรรม และองค์พระสงฆ์ เราควรที่จะรักษาตัวรักษาตน ให้เหมาะสม อยู่ตลอดเวลาลูก
สาธุเจ้าค่ะ สรุปว่า ไม่ควรปล่อยตัว ให้ไม่มี ไตรจีวรสักผืนหนึ่ง คลุมกาย เพราะว่า ภิกษุควร รู้ตื่น พร้อมอยู่เสมอ ในทุกๆเวลา ที่จะปฏิบัติหน้าที่แห่งตน ถือเป็นองค์แทน ของ องค์พระรัตนตรัย เพื่อที่จะเป็นที่พึ่ง ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้น อาจมีเทวดา มาเฝ้า อาจเกิด อะไรขึ้นตอนไหน หรืออาจตาย ก็ได้ ในทุกๆอิริยาบถ สงฆ์ หรือภิกษุ ควรที่จะมีสติ อยู่ตลอดเวลา รู้ตื่น อยู่ตลอดเวลา ทำในสิ่งที่สมควร อยู่ตลอดเวลา จึงถือเป็น สงฆ์เป็นภิกษุ ผู้ที่เดินตามรอย ขององค์พระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ไม่ปล่อยให้จิต ของตน จมอยู่ คลุกอยู่ กับกิเลสและตัณหา ไม่ควรปล่อยให้ตน หลงไปเพลิดเพลินไปกับสิ่งอื่นๆ ควรเป็นผู้รู้ตื่น อยู่ตลอดเวลา จึงไม่ควรปล่อยกาย ให้เป็นเช่นนั้น ถ้าเกิดว่า ตายตอนที่ไม่มี ผ้าไตรจีวรสักผืนหนึ่งเลย แล้วจะเกิดอะไรขึ้น หลังจาก ที่ได้ละ จากโลกนี้ไปแล้ว พระพุทธองค์ทรงสอน ให้ภิกษุทั้งหลาย มีสติ รู้ตื่นตลอดป้องกันกิเลสตัณหา ในศีลข้อนี้ ลูกเข้าใจ ว่าอย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าค่ะ ต่อไป ศีลข้อที่ ยี่สิบสองของพระภิกษุ แต่เป็น ศีลข้อสาม ของอาบัติ นิสสัคคิยปาจิตตีย์พระพุทธเจ้าค่ะ นิสสัคคิยปาจิตตีย์ข้อสาม ได้บัญญัติเอาไว้ว่า เก็บผ้าที่จะทำจีวร ไว้เกินกำหนด หนึ่งเดือนพระพุทธเจ้าค่ะ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้ ก็ไม่มีการเตรียมผ้าที่จะทำจีวร เพราะว่ามีจีวรที่สำเร็จรูปอยู่แล้ว ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราจะเปรียบเทียบมันในสมัยเดียวทุกวันนี้ เราจะเทียบกับความผิด ลักษณะในรูปแบบไหน เหรอเจ้าคะขอพระพุทธองค์เมตตาด้วยเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ถ้าเป็นสมัยก่อน ก็คือการเตรียมผ้า ที่จะเอาไว้ทำจีวร นานเกินหนึ่งเดือน ก็ถือจะเป็นการสั่งสมเกินไป จะเตรียมการไว้นานเกินไป ก็จะถือเป็นความวุ่นวายความยึดติด เหมือนกันนั่นแหละลูก แต่สมัยทุกวันนี้ ก็ไม่มีการทอผ้าเอง ทำผ้าเอง เพราะว่ายุคนี้มีผ้าที่สำเร็จอยู่แล้ว เตรียมไว้ให้ภิกษุ เช่นนั้น ถ้าเป็นความผิดตามยุคตามสมัยนี้ ที่จะถือว่าอาบัติ ก็คือการ เก็บผ้าไตรจีวร เอาไว้เพื่ออนาคต นานเกินไปหรือว่าสั่งสมไว้ หรือว่ามีการจัดเตรียมเอาไว้ ก็คล้ายกันกับข้อที่หนึ่งนะลูก ว่าห้ามเก็บผ้าไตรจีวรที่จำเป็น ที่จะใช้ หรือว่าอาจจะอยู่ในความ จำเป็นที่จะใช้ แต่ผืนเก่าก็ยังใช้ได้ ก็เลยจะเก็บเตรียมเอาไว้เพื่อ จะได้ใช้ ในวันที่ ผืนเก่านี้ได้สละออกไป เป็นผ้าเปลี่ยนไป แล้วจะได้ใช้ผืนใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการจัดเตรียมจีวรเอาไว้ นานเกินหนึ่งเดือน ก็ไม่ควรละลูก ควรที่จะ อยู่อย่างเรียบง่าย ตามเหตุตามปัจจัย มีเช่นไรใช้เช่นนั้น ประพฤติจิตของตนให้สงบ ด้วยการละกิเลส ละความโลภโกรธหลง ไม่จัดไม่เตรียมอะไรทั้งนั้นน่ะ ถึงเวลาถ้าขาดจริง ก็จะมีเหตุมาเอง ไม่จำเป็นต้องทำให้จิตของตนนั้นว้าวุ่น ด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ ควรที่จะวางจิตให้สงบ วางใจให้สบาย ลูกเอ๋ย การประพฤติ เล็กๆน้อยๆที่เป็นการประพฤติผิดนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นความผิดเล็กน้อยนะลูก แต่มันเป็นเรื่องจุกจิก กวนใจ และเป็นเรื่องที่อันตรายเพราะว่าอะไร เรามัวแต่มองว่ามันเรื่องเล็กน้อย เราก็เลยข้ามมันไป แต่เล็กตรงนั้นเล็กตรงนี้มารวมกัน สรุปแล้วก็มองข้ามความโลภที่เรามีเล็กน้อย สรุปแล้วก็เลยเล็กน้อยมาบวกกันเป็นกองโต ที่เราก็มองข้ามเพราะว่าเราแยกมันออกจากกัน เราคิดว่ามันเล็กน้อย ลูกเอ๋ย การที่จะไปพระนิพพานนะลูก ถึงแม้ว่าจะเล็กน้อย ก็ไม่มีทางไปได้หรอกลูกต้องสลายให้หมดไป
สาธุเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าค่ะแล้วเช่นข้อที่สอง ของ นิสสัคคิยปาจิตตีย์ ลูกลืมถามไปว่า อยู่โดยปราศจากจีวรแม้เพียงคืนเดียว ไม่เกี่ยวกับการสั่งสมเข้าของนี่พระพุทธเจ้าค่ะ แล้วแต่ปลงอาบัติในการสละเข้าของยังไงเหรอเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย ก็ถ้าผิดอะไรก็สลัดอันนั้นสิลูก ผิดเพราะเก็บจีวรก็สละจีวร ผิดเพราะว่าตนทำผิดกฎ ละเมิดผิดศีล ปล่อยให้ตนนั้น ทำความผิดข้อไหน ตนก็ต้องสลัดความผิดข้อนั้นออกไป ก็เช่นถ้าว่า ทำผิดในแบบที่ไม่มีของ ลูกก็แค่ สลัดความผิดที่อยู่ในใจของลูกนั้นออกเสีย แล้วก็เริ่มต้นใหม่ แค่นั้นไงลูก ก็หลุดแล้ว ถ้ามีสิ่งของด้วยก็สละสิ่งของด้วย สละความผิดสละในจิตในใจความรู้สึกปรับใหม่ลูก แต่ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีเข้าของ เราก็ สละความผิดที่อยู่ในจิตในใจ ความรู้สึกเหล่านั้นไงลูก
อ๋อเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ได้ทรงเมตตาแสดงธรรมให้ลูกทั้งหลาย ได้เข้าใจกระจ่างแจ้งในศีลข้อห้าม ของนิสสัคคิยปาจิตตีย์ทั้งสามข้อแรก และไว้วันพรุ่งนี้ลูกจะมาเข้าเฝ้าขอทูลถามใหม่ต่อจากหัวข้อนี้ไปพระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกขอกราบลาก่อนพระพุทธเจ้าค่ะสาธุ